จุดนี้ ต้องกดดันขึ้นหาหัวเข่า ทำไมกดหาขึ้นหาหัวเข่าเพราะว่าเราต้องการแก้หัวเข่าใช่ไหมถ้าคุณกดตรง มันลงไปที่ข้อเท้า
อ๋อ
ถูกไหม อ่าแต่ผมไม่ต้องการให้มันลงข้อเท้าผมต้องการให้ขึ้นหัวเข่าก็คือกดจุดนี้แหละเส้นเดียวกันแต่ กดลงไปปุ๊บแล้วก็ล้างขึ้นหาหัวเข่า ขึ้นไปที่หัวเข่าไหมคะ
ค่ะ
เอาจริงนะอย่าบอกข้าเฉยๆเพราะเดี๋ยวเพื่อนจะไม่เชื่อเพราะมีคนไม่เชื่อ
อืมจริงค่ะ
จริงค่ะ
เฮ้ยมันจริงเหรออะไรเงี้ย นะครับกดแล้วล้างขึ้นหาหัวเข่านะครับมันจะเข้าไปนี่ข้อหัวเข่าอ่ะโอเคอีกรอบหนึ่งนะ
ไปถึงข้อหัวเข่า
อีกรอบหนึ่ง
อืม
นิ้วเราไม่ไหว ขาลูกค้ารู้สึกแน่น
เสร็จแน่
อืม
เส้นหนึ่งอันนี้หนึ่ง
นี่คือสมมุติเราจำจุดไม่ได้ ผมบอกแล้วไงเรียนไม่ต้องจำจุดถ้าคุณจำจุดคุณจำไม่ได้หรอกสองปียังจำไม่ได้เลย ผมเรียนพวกนี้มาเป็นประมาณเจ็ดแปดปีกว่าจะรู้ทุกจุด แต่พวกเราเรียนสองวันเก่งจะตาย หนึ่ง ผมใช้การลักจำการที่เราจะเป็นหมอนวดที่เก่งคือ ทำมันไปเลยผิดถูกหายไม่หายกูไม่รู้อะทำไปเลย ไม่มีคำว่าผิดแต่ขอให้มันรู้ว่าเออตรงนี้มันเกี่ยวกับตรงนี้นะมันไม่ใช่ว่าปวดข้อเท้ามาไปนวดแม่งข้อมือนู่นไปนวดหัวไหล่นู่น ปวดหัวเข่ากูก็ไปนวดหลังนวดนู่นมันไม่ใช่ อ่า ไม่มีใครเก่งหรอกครับแต่ให้เราจำให้เออตรงนี้นะมันอยู่ตรงนี้นะ สอนกับทำงานสอนยากกว่า เรียนยากกว่า ทำงานง่ายกว่า จริงนะทำงานง่ายเพราะอะไร เรารู้เลยว่าเฮ้ยมันหายจริงนะเพราะเราไปนวดแล้วมันหาย เรียนไปยังไม่รู้เลยว่าหายไหม ในใจทุกคนเรียนเรียนแล้วกูจะหายเปล่าวะลูกค้า เพราะอะไรคุณไม่กล้าทำ ถ้าคุณกล้าทำหายแน่นอน บางทีเห็นเขาตึงมากๆก็เอออาจจะแถมให้อีกสักจุดหนึ่ง เพราะอะไรจุดตรงนี้มันทำให้เข่าเขาเดินยาก เพราะมันตึง ยืนเหยียบ ลูกค้าหนักหน่อยกูก็ยืนแล้วเหยียบแล้ว ถูกไหม อ่านะครับต่อไปหกเจ็ดแปดเรานั่งอย่างนี้แล้วก็ง่ายๆ ยิ่งถ้าลูกค้าอะไรร้านเราพัฒนาแล้วเอาหมอนมาลองให้เขา ไม่มีไม่มี อันนี้แหละอันนี้นั่นน่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ที่มีอ้า
กลม